สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาค่ะ พี่น้องเฮาตลาดปลามีบ่ซุอย่างเบิ่งแน่ล่ะ อันนี้เขียดอีโมผู้ใดเคยเห็นนี่ เขียดอีโม
เอาไปเฮ็ดหยังวะ
ฮะ เอาไปป่นแม่นบ่แม่
ไปปนไปออมไปหมกได้เบิด
ไปป่นไปแอะออมโอ้ หมก อันนี้อะไรอุ้ย
ปลาไหล
อะไรอะทุกคน ปลาไหลค่ะ
ปลาไหล จีนุ่นก็มีค่ะจีนุ่นจีนุ่นมนไข่
ปลาไหล โอ้นี่เบิดของปลาอีหลีเนาะแม่เนาะ
กินนู่นเพิ่นเอาไปตำเพิ่นเอาไปตำอุ้ยตำตรง
นี่ นี่ของปลานี่
เอาไปตำใส่นั่นบ่ยาย
ปลา
เอาไปตำใส่
แม่น
บักม่วง
ห่วงบ่ เออเอาซื้อน้ำยายจากถุงจักบาท
นี่จะบอก
ร้อยเดียวจีนุ่นบ้านเฮา
ถุงละร้อยได้พี่น้อง
เอาถุงหนึ่งยาย
ไป
เออ
เอามาหาถุงมือละไปละ
โอ้ยคือหอดปลาบางกับปลาอ้อย
กินแล้วสิติดใจมัน
เครียดน้อย
จะแห้งก็มีไปโทษ
โอ้ยพ่อใดอันพ่อใดว่ากระหายหิวค่ะ100 บาทค่ะ
ตัวละบ่ถือตัวละ2 บาทหมดเลย
ตัวนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้บ่ถือซองดอก มัน80ตัวตัวละนี่
80ตัว
80กว่าแม่นี่
แม่น
80ตัว อันนี้ก็เฮ็ดกระด้างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ออกใหม่อยู่ลูก 9 บาทลูก
เขาเห็นเฮ็ดกระด้างบ่เออเอาเฮ็ดกระด้างนำมันสิไปสูบ
จ้า
สุปใส่กินนู่นบ่
ว้าย บ้าไป
สุปใส่ง่า
ไปหาเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดกระด้างจักบาทยาย
9 บาทนั่นแถมให้
9 บาท แถมให้
โอ้ยายแถมให้
เอ้ยยายแล้วแถม
จ้า
ค่ะคุณยา ยคุณยายแถมให้ด้วย
ค่ะค่ะ
มาซื้อกับคุณยายนะคะ
คุณค่ะ
ที่ตลาดกลางดงนะคะ
จ้า ค่ะค่ะ บริการดีค่ะลดทั้งลดทั้งแถม
ค่ะ อันนี้เขียดตายแล้วค่ะ
จ้าเขียดตายแล้วค่ะ
เขาเรียกเขียดแมงวัน
เขียดแห้งก็มีกินนก็มี ตายแล้วค่ะทุกคน
ผักกระเดานะ
กล้วย หนังแห้งแม่งลา
พี่น้อง
อืม
มาแล่งด่ามันคือเฮ็ดไว้หยังเสียนมันตายบ่พอ
บ่เร็วมันสิ
เอ
อ่ะมันคือ
ตายยัง
อ
ขึ้นไปอยู่จั่งซั่น
พอจักบาทละแนวนี่
ตัวละ20 บาทลูก
ทั้งตัวผู้ตัวแม่บ่
แม่นบ่มีแต่มันลาถูก
เอาไปปนเอาไปปนใส่
นี่แต่ผู้บ่นี่แม่นบ่
แม่น
เอาไปปนใส่ผักปลาคอปลาคอสร้างให้มา
อืม นี่เราต้องเลือกให้ไปเป็นนะคะ
อืม ตัวนึงตัวแม่นลูกกับตายาว
ตัวเล็กๆตัวเล็ก
ตัว ตัวตายเอาพอไงเรา
เอาคือกามาท่องมาบินหนีบอกว่า
ตัว บ่บินครับคำจังบิน
นี่ตัวนี้ตัวนี้
คำจังบินน่ะเพิ่นนี่ จังเว้นก็นอน
เออมันไตเสือเนาะแม่
มาฟังมาข้างมันสิหนีนี่จากเจ้ามันสิสั่งบ่เห็นหงบ่เลย <laughs> ไปก็เด้อพรบ่
มาละ 10แม่
ห่วย
ว่าดิ
ใส่อ่ะ
ใส่ถุงเอาแม่นี่
ยังนี่เด้นี่แม่งกอหมอมนี่นะเนี่ย
เออ
บ่ค่ะ
นี่
ไปแม่ นี่บ่
อืม
ตัวผู้
น่ะ มีคนเลือกซอยด้วยค่ะเด้อ
ตัวละ20 บาทหนัง
หนังมาละ10ครับ
หนังตลาด
โอ้นี่เรียนเท่าไหร่นี่
มัน 50 บาทครับ
ภาพยนตร์
เอาจักสิไปดีเหรอ
น้ำตก
แกงใส่ผักขี้เหล็ก
แม่น ต้มไว้แล้วได้ผักขี้เหล็ก ภาพยนตร์ไทย
กินกลมเลยนะ
นั่นได้แล้วค่ะได้แล้ว จะไปต่อได้บ่
ทางท่อนครับ
ตลาดปลาค่ะ ตลาดปลาในตำนานเด้นี่
อืมตลาดม่วง
อุ้ยเห็นแต่น้องโมค่ะน้องโม น้องโม อันนี้ยังเนี่ย
นก
อุ้ย
จ้านกเจ้าจ้านกปลา
นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี
ไม่มีมีบางมีงูจ้า
เพื่อมีบางมีงู
ไหวใช่ละแม่
ไปไปไป
มาค่ะ
Oh my god
มีบางมีนกค่ะมีอีกูน่า
อุ้ยนั่นน่ะมันยังเป็นอยู่น่ะนก
นกยังครับ
นกเจ้าค่ะ
นกเจ้าอ๋อ
นกเจ้าที่เขาเพิ่งว่ากันนั่น
เนี่ย คนละเจ้า
นกขุม
นั่นละเจ้าวะนะ
อันนี้นกเอี้ยว
อืม
ข้าวบาทจ้า มาเดียวนี่จ้า บักบวบกับข้าวค่ะบักเต้าหู้กับข้าวเอาปะคะ เอาอย่างกี่คะ บักเขืออาเทเนี่ย
ไม่ได้ทั่วไหมเอาไปกินกับกระปุ่นไหม
ตัวนี้
ใส่
เนี่ยมันอ่อนบ่
ทั่วบ่
เนี่ย
ใส่ร่วมกันก็ได้นะคะเนาะ
บ่มันอ่อนบ่มันหยาบบ่
ออนอยู่
บอกพี่เพิ่นถุงนี่แน่เด้อนี่
อ่อน อืมเอา
สามมาเจ้าจ้า สามมาเจ้าจ้าร่วมได้ เอาบักทั่วบ่จ้าบักทั่วบักบวบค่ะ
บักนาวน้ำค่ะ
เอาแอ่บ่ค่ะแอ่กับข้าว
หนาอุ้ยซื้อหมองเดียว
อหย่างคือแอ
ดีแอ่กะลำดี
เอ๊ะ <laughs> ขะแนง
อ๋อ อันนี้เขาเอิ้นแอ
บาทจ้าเอาอยู่บ่จ้า ขะเนียงจ้าแอ่จานละเศร้าจ้า
เอ๊ะ
เขาเรียกแอดิอ๋อ
ขะเนียงเพิ่นเอิ้นขะเนียงนั่นล่ะบ้านเฮาก็ว่าเอิ้นง่ายๆก็ว่าแอ่
ที่
เอาค่ะซื้อให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้คุณแม่แถมผม
100 พอดี
มันนี่ก็
101พอดี
80บ่ได้บ่แม่
80
เออ ขายของเอากำไรอย่าขายเสื้อผมนี่
สิเห็นหน้าแม่บ่ล่ะซั่นน่ะ
นะ เห็นที่เก่าแล้ว
มื้อหน้าสิเห็นบ่ล่ะ
เอาเงินไปตีจังซั่นแม่ มันสิเปียก
เอาเงินไปตี
แต่แม่จะเฮ็ดมันสิเปียกได้เงินนั่น ใส่บาท
บ่ได้ว่าได้ตัวละ20กว่าบาท
โอ้ ปลา
โอ้บักโอ้บักโอ้
อืม มะฮุ่ง
ป่าค่ะ เดือนละสาว
เมื่อนั้น
อันนี้บักกุ้งยังค่ะ
ตำกินนู่นนี่ แขกดำ
แขกดำ
ดำเนินเอามันกรอบ
หินตระเดียว แขกดำ คิดกระป๋อม <laughs> ยาย อีหยังนี่ยาย
กระป๋อม
เอ้าว่ามันกิ้งกาติ บ่
ด่าเนี่ยยายถามงงๆ
ไดโนเสาร์
อันนี้บ่ห้อยขัวบ่เลย ห้อยขัว
หอยขัวหอยขัว
โอ้บ่เขือเปาะ
เพราะว่ามันมีดินติด
บ่เขือเปาะ
อืมย่อมบ่
ว้าว โอ้เห็ด นู่น
ซื้อแล้ว
แมงตับเต่า
มันขัวแล้วนะอันนี้เพิ่นขัวแล้วมั้งนี่เพิ่นเด้อ
แมงตับเต่า
สิ้นเอ็นบ่ฮู้จัก
นี่เขียด
เออ
เขียดหยังค่ะนี่
เขียดน้อย
อุ้ยเขียดหน่อย
ว่าที่เพิ่นเอาไปหมกกันมั้ง
แม่นค่ะไปต้ม
อันนี้กระปู
หากินค่ะ
ดองหรอบ่ค่ะนี่
แม่นค่ะ
ดองยังค่ะ
อันละ100ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
50
50ไปเจอสิ40บ่ได้บ่ค่ะ
เอาเลย
โอ้มีหวายด้วยนะ